คนที่ไม่กล้าแม้แต่จะเริ่มต้น จะเป็นคนขี้แพ้ไปตลอดชีวิต เรื่องชีวิตใหม่ สวัสดีครับ ผมชื่อเจมส์ครับ ชื่อจริงนายณัฐพงษ์คำหอม ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ต้องดิ้นรน หวังว่าจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกพร้อมเพื่อนๆ มีงานดีๆทำ ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่แล้วมันกลับทำให้ชีวิตผมดับมืดลง ผมมีน้องชายหนึ่งคนครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ผมกับน้องชายชอบเล่นเกมมากๆ ขาดเรียนเพื่อเล่นเกมอย่างมีความสุข พ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่ผมเป็นเด็ก ทิ้งผมกับน้องชายให้คุณตาอายุ แปดสิบ ปี ซึ่งดวงตามองไม่ค่อยเห็น ผมเริ่มมองไม่เห็นอนาคตอีกต่อไปแล้ว การเรียนของผมก็เริ่มติดศูนย์ติดรอ ไม่ชอบออกจากบ้าน แต่แล้ววันหนึ่ง เพื่อนผมได้ชวนผมมานอนโรงเรียน ทำกิจกรรมหนังสั้นกับเพื่อนๆ กับอาจารย์ท่านหนึ่ง คืออาจารย์สมปองเอมรัตน์ ผมได้มากินมานอนที่โรงเรียนบ่อยขึ้น มีผลงานโชว์กันบน YouTube สร้างเป็นสื่อการเรียนการสอนอย่างสนุกสนาน ทำให้ผมรู้สึกว่าตนเองเริ่มมีค่า อาจารย์เป็นดั่งพ่อที่คอยดูแลพวกผม ทั้งด้านการเรียน การกิน การนอน และการทำงานเป็นทีม ร่วมกับอาจารย์ ท่านเป็นกันเอง เป็นได้ทั้งเพื่อน ทั้งอาจารย์ สอนให้เรามีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา ช่วยเหลือสังคมเป็นแบบอย่างที่ดี ผมอยากเป็นเหมือนท่านอาจารย์ครับ อนาคตของผมที่มืดดับลงไป ก็เริ่มที่จะค่อยๆเห็นแสงสว่าง เห็นอนาคตที่สดใส เพราะท่านอาจารย์ทุ่มเทกับลูกศิษย์ทุกคน ยอมทนลำบากทุกอย่างกับพวกผม ทั้งกลางวันและกลางคืน ท่านก็สอนอยู่ตลอดเวลา มันเริ่มทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป เมื่อผมได้ร่วมกิจกรรมหนังสั้น เป็นนักแสดงตัวประกอบ พัฒนามาเป็นพิธีกร และล่าสุด ผมได้มาเป็นผู้กำกับ สามารถทำภาพยนตร์สั้น และสิ่งสร้างสรรค์ด้วยตนเอง ฝึกการเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ปัจจุบันผมกำลังจะขึ้นชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า ได้ทำงานร่วมกับศูนย์ข่าวเยาวชนแห่งประเทศไทย ได้รับรางวัลชมเชยจากสพท.เรื่องความสุขที่แท้จริง ความคิดผมมีเหตุผลเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น การเรียนก็ดีขึ้น เพราะครูสมปองได้ให้ชีวิตใหม่กับผม ผมมีความสุขกับการเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง ทั้งในกรอบและนอกกรอบ และผมให้สัญญาว่าจะเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติตลอดไป